จิตวิญญาณของคุณจะได้รับการปลดล็อกในเรื่องอะไรนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม เพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ใบแรกนะคะ Ten of Cups King of Wands ตามด้วย Eight of Wands แล้วก็ The Hierophant ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจิตวิญญาณของคุณจะได้รับการปลดล็อกในเรื่องอะไรนะ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเพื่อนๆธาตุไฟขึ้นทั้งสองใบเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอังคาร อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธแล้วก็เกิดวันพฤหัสนะคะ มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหมายเลขสิบ หมายเลขแปด แล้วก็หมายเลขห้านะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบหมายเลขห้า อาจจะมีหมายเลขห้าในเบอร์โทรศัพท์ของคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือเป็นวันเกิดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้นะ อยากจะสอบถามนิดนึงนะคะว่าคุณรับชมรับฟังกันมาจากที่ไหนเอ่ยนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ แม่หมอจะได้รู้นะว่าคุณชมมาจากที่ไหนกันนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยสิบถ้วยนะ ก็เป็นพลังงานของคนที่เกิดในธาตุน้ำหรือราศีมีนด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะเราพูดถึงราศีมีนนะคะ ราศีมีนเนี่ยเขาก็เป็นราศีปลายธาตุนะ ก็บ่งบอกถึงพลังงานของคนที่มีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตนะคะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่ฟิกซ์มากจนเกินไป หรือว่าแข็งกระด้างมากจนเกินไป แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยกลับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเอื้ออาทรนะคะ แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้กับทุกสถานการณ์ อยู่ได้กับทุกคนนะคะ อยู่ได้กับสถานการณ์ทั้งสถานการณ์ที่ดี สถานการณ์ที่กดดันนะคะ คุณอยู่ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มี moldable นะคะ power มากๆเลยนะ ถ้าพูดถึงไพ่ใบแรกนี้นะคะ ไพ่สิบถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ ความสุขที่คุณได้รับเนี่ยอาจจะมาจากความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงความสงบสุขที่คุณสามารถหาได้จากความสมดุลที่แท้จริงในชีวิตนะคะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้บอกว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยได้รับการปลดล็อกแล้วในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณเข้าใจความหมายของคำว่าความสุขแล้วนะเพื่อนๆไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะตามหาความหมายของความสุขมาตลอดชีวิต แต่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะ คุณได้เข้าใจแล้วว่าความสุขมันคืออะไร แล้วความหมายของความสุขของคุณ คำนิยามของความสุขของคุณ มันอาจจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่ยอมรับในตัวเอง แล้วก็ยอมรับในความรักที่คุณมีให้กับผู้อื่น หรือความรักที่คุณมีตอนนี้ค่ะ และความเข้าใจที่คุณมีเนี่ย มันทำให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่มีพลังมากๆเลยนะคะ ในปัจจุบันเพราะว่าคุณขับเคลื่อนตัวเองด้วยความรักนั่นเองนะเพื่อนๆไพ่ใบต่อไปนะคะก็คือ King of Wands นะ ไพ่ใบนี้ค่ะก็บ่งบอกถึง ตัวตนของเจ้าชะตาที่ว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมีพลังในการนำทางตัวเองมากเลยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกกล้าหาญเป็นพิเศษ รู้สึกที่จะกล้าพูด กล้าทำกล้าคิดนะคะ กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวด้วยกับอุปสรรคต่างๆนะ เป็นพลังงานของคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนค่ะ ตอนนี้นะคะพลังงานที่คุณดูอยู่เนี่ยคุณรู้จักควบคุมพลังงานของตัวเองได้ดีนะ แล้วเหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณแบบเป็นคนที่อะไรนิดนึงก็โกรธอะไรนิดนึงก็หงุดหงิดปัจจุบันเนี้ยค่ะเหมือนกับคุณมีความชัดเจนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีแล้วก็รักษาพลังงานด้านบวกของตัวเองได้ดีนะคะไพ่ใบนี้ ค่อนข้างที่จะสื่อสารในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณเนี่ยกำลังเรียกร้องให้คุณก้าวขึ้นสู่บทบาทที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตคุณมากขึ้นนะเพื่อนๆหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะส่งต่อพลังบวกให้กับคนอื่นหรือให้กับคนรอบข้างก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะคือตอนนี้มีพลังชีวิตมากเลยอะเพื่อนๆนะคะรู้สึกว่าคุณมีกำลังใจที่จะตื่นมาทุกวันคุณมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตอะบางสิ่งบางอย่างในความคิดของคุณมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะไพ่ใบนี้นะ ใบต่อไปนะคะก็คือ Eight of Wands นะ Eight of Wands เนี่ยก็เป็นพลังงานของ เขาเรียกอะไรอะคะดาวพุธอะเพื่อนๆพลังงานของการสื่อสารอะพลังงานของความคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของราศีธนูด้วยนะหมายเลขแปดเนี่ยก็เป็น Infinity นะคะบ่งบอกว่าตอนนี้คุณกำลัง กระหายมากๆเลยนะคะหรือว่าคุณแบบมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่คุณแบบกระหายความเปลี่ยนแปลงอะเพื่อนๆคือแม่หมออาจะอธิบายหมายถึงถ้าพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณนะคุณอาจจะได้รับการปลดล็อกตัวเองในเรื่องของการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณนะคะแล้วการเติบโตเนี้ยมันเกิดขึ้นมาแบบ ช้าๆนะแต่ตอนนี้ค่ะพลังงานมันค่อนข้างที่จะเดินหน้าค่อนข้างเร็วนะให้ความรู้สึกถึงคนที่กำลังจะได้รับข่าวดีค่ะเพราะว่าราศีธนูเนี่ยเขามีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยบ่งบอกถึงความโชคดี แล้วก็บ่งบอกถึงการขยับขยายนะคะคุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะคะแล้วก็อาจจะได้รับโอกาสที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะคะพลังงานของไพ่ใบนี้ บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีการเดินหน้าในชีวิตของคุณตอนนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับจักรวาลที่ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงราศีธนูราศีธนูเนี่ยเขาก็เป็นราศีของคนที่ชอบในเรื่องของปรัชญาชอบในเรื่องของอาการศึกษานะคะขั้นสูงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระดับสายอาชีพหรือเป็นการศึกษาในระดับสายจิตวิญญาณหรือศาสนานะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เคยบวชเรียนมาแล้วหรือบวชชีพราหมณ์มาแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือบางสิ่งบางอย่างหัวข้อที่คุณสนใจเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะคะการพ้นทุกข์การดับทุกข์เป็นอะไรที่เป็นการศึกษาที่ มันนอกเหนือจากตำราเรียนไปทั่วไปแล้วอะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเน้นในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แล้วไพ่สองใบนี้เน้นในเรื่องของจิตวิญญาณเพราะอะไร เพราะ The Hierophant เนาะหมายเลขห้าก็บ่งบอกถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะ คุณจะได้รับการปลดล็อกที่เกี่ยวกับการยอมรับ แล้วก็ความเชื่อและความศรัทธาของคุณค่ะเพื่อนๆ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนศาสนา เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนแนวคิดของคุณมาหลายครั้งแล้วนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณเคยเชื่อมาก่อนตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลดล็อกในความเชื่อของคุณตอนนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็อาจจะได้รับคำแนะนำนะคะ จากผู้รู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณ หรือคุณอาจจะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ แล้วอาจจะได้รับคำแนะนำจากท่านต่างๆเหล่านั้นนะคะ จิตจิตวิญญาณของคุณเนี่ยจะได้รับการปลดล็อกจากการยึดมั่นถือมั่นในค่านิยมหรือความหมายเดิมๆที่คุณเคยเชื่อมาในอดีต แต่ตอนนี้ค่ะ การปฏิบัติหรือว่าหลักธรรมต่างๆที่คุณมีแล้วก็เชื่อมโยงในใจของคุณน่ะ คุณเน้นไปที่ความสงบในจิตใจมากกว่า มากกว่าความเชื่อที่อาจจะเป็นการบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความเชื่อของคุณมันได้ขยายตัวแล้วอ่ะเพื่อนๆ มันได้มันได้แบบ เปิดกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่านิยมแล้วก็ความเชื่อเก่าๆที่คุณมีมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจากไพ่ใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็อยากจะแนะนำนะคะในเรื่องของการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วพลังงานนี้ก็จะมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับคุณนะคะ หรือว่าเรียนรู้เปิดใจยอมรับคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ หรือคุณอาจจะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายสำคัญสำคัญในชีวิตคุณ บางคนบางท่านอาจจะมีการตกลงนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกันกับ คนรักของคุณที่คบหากันมานานแล้วนะคะ อาจจะมีการตกลงปรงใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนบางท่านมีโอกาสได้กลับไปนะคะ ต่างจังหวัดดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้จิตวิญญาณคุณเนี่ยพร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่ความลึกซึ้งแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อก่อนคุณอาจจะตามหาความสำเร็จในเรื่องของวัตถุนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณอาจจะต้องมาเป็นผู้นำตัวเองและความเชื่อเกี่ยวกับความสุขทางวัตถุของคุณมันเปลี่ยนไป แต่มัน <coughs> แต่มันกลับกลายเป็นความเชื่อที่ จับต้องได้อย่างเช่นการมีความสุขนะคะ จากสิ่งที่คุณได้ทำแล้วคุณเห็นมันเจริญเติบโตในชีวิตประจำวันนะเพื่อนๆ หรือว่าการมีความสุขที่ได้อยู่กับคนที่คุณรักกับครอบครัวของคุณ เห็นเขาเหล่านั้นมีความสุข การอยู่รวมตัวกัน การสามัคคีกัน การอยู่กันแบบไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็อาจจะเป็นความสุขที่ที่คุณ ตามหานะ แล้วมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยนะคือ การเติมเต็มความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเติมเต็มมากขึ้นนะคะ ไพ่ก็อยากจะให้ความให้ให้ให้คำแนะนำให้คุณเนี่ยให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวเนาะ หรือว่าอาจจะให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงกับคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะ หรือว่าคุณอาจจะต้องอ่าเป็นผู้นำชีวิตของคุณเองในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยเข้ามาที่จะทำให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจและลงมือทำนะคะ แล้วการที่คุณไม่กลัวกับความท้าทายหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถปลดล็อกตัวเองได้ในเรื่องของอิสรภาพในในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาสดีข่าวดีเข้ามาหาคุณ แล้วก็คุณอาจจะได้ขยายขอบเขตของตัวเอง จากเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำเท่านี้ เดี๋ยวนี้มีการขยับขยายมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะนำชีวิตคุณเนี่ยไปสู่ความสุขสบายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยทำทุกอย่างยึดหลักคุณธรรมแล้วก็ศีลธรรมในการดำเนินชีวิตนะคะ ใช้ความเชื่อของคุณเนี่ยเป็นหลักในการตัดสินใจนะ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จาก ผู้ที่เขามีประสบการณ์ หรือว่าผู้ที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาจิตใจของคุณได้ แล้วก็ปฏิบัติตามวิถีทางที่มีความหมายต่อจิตวิญญาณของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสมาธิการปฏิบัติธรรมหรือการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มันจะเป็นพลังงานบวกๆ เป็นพลังงานที่ดีที่ที่คุณเนี่ยสามารถอะไรกับตัวเองได้เพื่อนๆบนเส้นทางของจิตวิญญาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความรักความศรัทธาความมุ่งมั่น แล้วก็อย่ากลัวต่อการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เชื่อมั่นในตัวเอง สร้างความสมดุลในชีวิตคุณ เพราะว่าชีวิตของคุณน่ะกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณยินดีนะคะ กับชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ใช้พลังงานเนี้ยอย่างมีความหมายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะคะ ขอดูไพ่แนะนำนะคะ เป็นข้อความแนะนำนะ จากแม่หมอหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าได้ไพ่อะไรนะเพื่อนๆ พลังงานนะคะ abundance จริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะเข้ากันกับไพ่สิบถ้วยนะคะ ไพ่บอกว่าพลังงานของความมั่นคงและโอกาสกำลังไหลเข้ามาหาคุณ สอดคล้องกับไพ่ Eight of Wands ด้วยนะคะ พลังงานของ abundance พลังงานของความมั่นคงกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณนะ เดี๋ยวขอดูอีกใบนะคะอุ๊บ ใบนี้การดูแล nurturing นะคะ จงให้ความรักและดูแลทั้งตัวเองและผู้อื่น เพื่อนๆค่ะ ค่อนข้างจะสอดคล้องกับไพ่ สิบถ้วยนะ ที่แม่หมอพูดถึงเรื่องของการ มี การกระชับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับคนรักกับครอบครัวของคุณนะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ เพื่อนๆจะมีการได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ไพ่ค่อนข้างติดกันนะ ใบค่อนข้างติดกัน การยอมรับตัวเองค่ะ self acceptance นะ ความรักและก็การยอมรับตัวเองเนี่ย คือกุญแจแห่งความสุขนะคะ อันนี้แม่หมอค่อนข้างที่จะ ใช้หลักการนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่เรายอมรับตัวเองเนี่ย ในทุกรูปแบบที่เราเป็นทั้งความ perfect และไม่ perfect ของเรา ทั้งความแตกต่างนะคะ กับความเหมือนของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเองหรือสังคมเนี่ยค่ะ มันเป็นกุญแจสู่ความสุขนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอมรับตัวเองรักตัวเองในแบบที่เราเป็นนะคะ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองในการพัฒนาตัวตนของเรา อย่ากดดันตัวเอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยค้นหาความสุขนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะ หากคุณได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการอ่านไพ่คุณด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดี และได้รับการปลดล็อกในชีวิตของคุณในแบบที่คุณต้องการนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ